สองลูกนะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่ก็คือความสุขนะคะ ความสุขของเราในช่วงวันหยุดงานนะคะ หาอะไรทำนะคะเพื่อนๆ แก้เหงานะคะ แก้เหงาแก้เบื่อ เข้าไปแล้ว3ลูกนะคะเพื่อนๆ ดูลูกที่4สิ4ลูกค่ะเพื่อนๆค่ะ เข้าไป4ลูกเลยนะคะ เดินไปดู
เข้า4ลูกเลยนะคะนกฮูก อันนี้เราก็จะถอดออกเนาะ นี่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เราก็เลยมาเที่ยวบนภูเขากันเนาะ บนภูเขามันก็จะเป็นป่านะคะเพื่อนๆ ป่าแต่ว่าเขาก็จะมีสถานที่ที่เป็นออกกำลังกายกีฬาต่างๆนะคะ ที่ให้ผู้คนได้มาทำกิจกรรมกันตามกีฬาที่ตัวเองถนัดนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นกีฬาหลากหลายชนิดนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องมาตรงจุดเช็คอินเนาะ เขาจะมีจุดเช็คอินตรงที่ว่าเขาจะเป็นร้านอาหารด้วยเนาะ ตรงนี้ก็จะบริการร้านอาหารและก็เครื่องดื่มนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็นจุดเช็คอินเนาะ แล้วก็จะมีกีฬาต่างๆนะคะ ที่เราถนัดนะคะ ก็จะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เขาก็จะมีลูกศรบอกนะคะว่าเราเล่นกีฬาอะไร เราก็จะไปตามสถานที่ที่เขาชี้ลูกศรให้ตามจุดนะคะเพื่อนๆ อันนี้มันก็วันนี้ที่มาเล่นนะคะ น้ำผึ้งก็มาเล่นกีฬาอันนี้เนาะ นี่ก้มหยิบนะคะเพื่อนๆ ยิงธนูนะคะเพื่อนๆ ยิงธนู เรามายิงธนูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นกีฬาครั้งแรกนะคะ ที่เรามาเล่นกันนะคะเพื่อนๆ สถานที่นี้ที่เรามากันก็อยู่ที่นักนะคะเพื่อนๆ อยู่ที่นัก อันนี้ เราก็จะเป็นการฝึกยิงธนูครั้งแรกนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะมายิงตามจุดต่างๆเนาะเขาก็จะมีป้ายให้เราว่าสถานที่ที่เรายิงธนูเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วเขาก็จะมีลูกศรชี้ให้เราไปล่าสัตว์เป็นตุ๊กตายางตามจุดต่างๆนะคะ เขาก็จะมี 12 จุด 12 ตัวนะคะ ที่เป็นตุ๊กตายาง เราก็เดินไปตามจุดนะคะ แล้วเขาก็จะให้ดอกธนูเรามา4ดอกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ยิงไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมเพลิดเพลินในวันหยุดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นการสนุกสนานนะคะ กับกิจกรรมนะคะเพื่อนๆ นอกเหนือจากการที่เราทำงานหรือว่าทำอย่างอื่นนะคะ เขาก็จะมีสถานที่กว้างใหญ่มากเลยนะคะ ตรงเนี้ยอยู่ข้างบนเนี้ย เนี่ยที่เราตรงนี้ก็จะเป็นกอล์ฟเนาะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาเล่นกอล์ฟนะคะเพื่อนๆตรงเนี้ย แต่ละที่เขาก็จะมีแผนที่บอกเรานะคะ ว่ากีฬาที่เราจะเล่นอ่ะเขาจะมีลูกศรนะคะ ชี้ให้เราเดินมา ก็จะอยู่เป็นท่ามกลางธรรมชาติมากๆเลยนะคะเพื่อนๆตรงเนี้ย วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันนี้เราเป็นวันหยุดกัน เราก็เลยออกมาหากีฬาเล่นนะคะ แต่ว่าเราก็เพิ่งกินข้าวอิ่มเมื่อกี้นี่แหละค่ะ โอ้ยไม่เข้าเลยนะ <laughs> ธนูเขาดีดีนะคะเพื่อนๆนะเห็นไหมนี่ อันนี้เวลาเรายิงเขาจะมีอันเนี้ยเนาะให้เราเอาอันเนี้ยมาสอดใส่ตรงเนี้ยแล้วก็เอาธนูวางตรงเนี้ยแล้วเราให้เอามือเราดึงตรงเนี้ย3นิ้ว แล้วเราก็ต้องหลับตาซ้ายนะคะ เหมือนเป็นการเล็ง
Ooh.
เข้านะคะเพื่อนๆลูกนี้เข้าอยู่ เขาก็จะมีผ้ายางเขียวๆกั้นข้างหลังเนาะกันลูกธนูมันเด้งไปไกลไง
Ouch.
<laughs> อันนี้เป็นการฝึกยิง ฝึกความแม่นยำ
Mhm.
เข้าไปแล้ว2นะคะ <laughs> เดี๋ยวไปเก็บลูกก่อนนะคะเพื่อนๆ
Bravo.
<laughs> ถูกแล้วนะ <laughs> ไอ้นี่เหี้ย อันนี้ก็จะเป็นกวางนะคะเพื่อนๆนั่นน่ะกวาง แต่ว่าส่วนมากที่เขาตั้งเอาไว้มันจะเป็นตุ๊กตายางนะคะเพื่อนๆนั่นน่ะ ตั้งให้เราตามจุดต่างๆในป่า อันนี้มันก็จะโหดนิดนึงนะคะ เราเล็งจากที่ต่ำไปที่สูงนู่นน่ะ
Weiter zurückziehen. อันนี้ไม่เข้าใจ
ทำไมอ่ะ
Weil ganz gut getroffen, aber
ไว้ เหรอ
Tipptopp.
<laughs> มันก็จะเล็งไม่ค่อยถูกหรอกนะคะเพื่อนๆอันเนี้ย มันไกลไง 2ลูกแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้มันก็จะเป็นความแปลกใหม่นะคะเพื่อนๆของกีฬาที่เรามาเล่นเนาะ โอ้เข้าแล้ว1ลูกนะคะเพื่อนๆ
Tipptopp.
อันนี้ลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายนะคะ เข้า
Ja.
<laughs> วันนี้น้ำผึ้งก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายนะคะ แล้วเราก็เอาไปพบกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ